เด็กแรกเกิดฮ่องกงลดฮวบ ทุบธุรกิจการศึกษาและตลาดแรงงาน เซาท์ ไชน่า มอร์นิ่ง โพสต์ รายงานว่า ข้อมูลของสำนักงานสถิติและสำมะโนประชากรของฮ่องกง ระบุว่าจำนวนทารกแรกเกิดในฮ่องกงปี 2020 มีอยู่ราว 43,100 คน ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 49,800 คน ส่งผลให้อัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรติดลบถึง 6,700 คน และเป็นครั้งแรกของฮ่องกงที่อัตราการเกิดต่ำกว่าอัตราการเสียชีวิต ซึ่งเร็วกว่าที่ทางการฮ่องกงคาดการณ์ไว้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในปี 2026 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการฮ่องกงระบุว่า เห็นได้ชัดว่าความไม่สงบในทางการเมืองในช่วงครึ่งหลังของปี 2019 ส่งผลให้อัตราการเกิดลดลงอย่างมากในช่วง 9 เดือนถัดมา และเนื่องจากโรคระบาดและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งหากตัวเลขเหล่านี้ยังดำเนินต่อไป คาดว่าจำนวนนักเรียนประถมศึกษาจะลดลงถึง 7,000 คนในปี 2026 อย่างไรก็ตาม อัตราการเกิดของฮ่องกงมีความหวังว่าจะกลับมาดีดตัวขึ้นจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว โดยเฉพาะในปี 2024 ที่ทารกแรกเกิดน่าจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะเป็นปีที่นิยมมีบุตรตามความเชื่อเรื่องปีนักษัตรมังกร ถ้าหากสนใจข้อมูลเพิ่มเติม เราใส่ลิงก์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ให้คุณในส่วนของคำบรรยายแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม หากสนใจในสิ่งที่เรานำเสนอ ฝากกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อรับชมคอนเทนต์อื่นๆ